เจริญธรรมยามเช้า นะ กลับมาพบกัน มี ครูบาเดือน <laughs> มี ไปแล้ว <laughs> หน่วยลาดตระเวน นะ บอกวิธีใช้ไหมล่ะ นะ มันต้องปลดเซฟก่อนนะ <laughs> เจริญธรรมยามเช้าเนาะวันนี้ นะกลับมาพบกันมาพบปะพูดคุยกัน นะให้กำลังใจกัน ครูบาโอ๊ตลงมาแล้ว นะ ในสมัยพุทธกาล นะ มีพระองค์หนึ่ง แกชื่อพระติสสะ ถูกทอดทิ้งไว้ ในกุฏิ นะ แกป่วยเป็น ผิวหนังแกเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำเหลือง นะ ถูกทอดทิ้ง ไว้ รอความตายอยู่ในกุฏิเพียงคนเดียว นะ พระพุทธเจ้าท่านเสด็จไปเห็น นะ ตอนนั้นยังไม่มีใครตามไป นะ สิ่งที่พระองค์ทำคืออะไรรู้ไหม ก่อไฟ ต้มน้ำ นะเก็บผ้าจีวรไปซัก นะ เก็บเอาผ้าแล้วก็ ทำความสะอาด แล้วก็ ประคอง ร่างกายของพระติสสะขึ้น แล้วก็ใช้ผ้าค่อยๆเช็ดอย่าง ทนุถนอม นะ จนสุดท้ายพระติสสะก็ เหมือนถูกปลอบประโลมใจนี่ถูกคลี่คลายโดยปลอบประโลม นะบรรลุธรรมเหมือนกัน คำพูดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ นะ ผู้ใดปรารถนาที่จะอุปถากเรา นะ ให้อุปถาก พระอาพาธ นะ ด้วยพระเมตตาอันหาประมาณไม่ได้นั้นทำให้เรามองเห็น เมตตา ที่เลย เขาเรียกว่าสุดขอบเขตของใจเรา นะเลย พวกเราหลายคนอาจจะนึกไม่ออกนะ พระองค์เป็น ได้แต่จินตนาการเอาว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ท่านจะยิ่งใหญ่เหมือนเทพเจ้า นะ แต่ในความเป็นจริงท่านคือมนุษย์ นะมนุษย์ที่ บำเพ็ญธรรม แล้วก็เกื้อกูลประโยชน์ธรรม นะ ท่านเป็นมนุษย์ธรรมดา นะ พระมหาปัญญานี่กว้างใหญ่มองไปนี่เหมือนมองท้องฟ้า สุด นะ สายตาเนี่ยเหมือนแม่ที่มองลูก ที่กำลังร้องไห้อยู่ นะ ไม่ได้มีสายตาแห่งความอาฆาตพยาบาทความจับผิด นะความเพ่งโทษหรือความอิจฉาริษยาเป็นสายตาที่ปรารถนาหวังจะเกื้อกูล นะ ให้สรรพสัตว์ได้พ้นจากทุกข์ แม้แต่ในวาระสุดท้ายของพระเจ้าสุทโธทนะ นะ พระเจ้าสุทโธทนะท่านประทับอยู่บนแท่นพระประชวร นะป่วย นะพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปพระพุทธเจ้าใน มุมมองของพวกเราคือ พระมหาศาสดาเอก ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหม แต่ในมุมมองของพระราชบิดา นะ ก็ยังมีความรักความอาลัยความอาวรณ์ความห่วงใย ด้วยความเป็นลูก นะ พระองค์เสด็จเข้าไปประทับยืนอยู่ข้างๆแท่นพระประชวรแล้วก็ประคองมือ พระหัตถ์ของ พระราชบิดาไว้ นะ ท่านตรัส กับ พระราชบิดาหรือว่าพ่อเนาะท่านตรัสว่า ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว มหาบพิตร นะความห่วงใย นะความห่วงใยต่อ พระราชสมบัติ ต่อ งานทางโลกต่องานของแผ่นดิน นะถึงเวลาที่ท่านจะต้องได้พักแล้ว ท่านน่าจะวางใจลงพักได้แล้วอย่างนั้น นอกจากคำพูดของพระองค์แล้ว การปฏิบัติตัวหรือว่าการประพฤติต่อพระราชบิดานั้น ทำให้ พระราชบิดานั้น ถูกปลอบประโลมใจ นะ หลับตาลงด้วยธรรมเถิดว่าอย่างนั้น พระราชาก็วางความกังวล นะความกังวลในหน้าที่การงานใน เรื่องราวต่างๆที่เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ของพระราชานะความห่วงใยอาลัยอาวรณ์กับลูก นะบรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน นะ ที่ยกขึ้นมาพูดนั้นก็หมายถึงสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงออกนั้นคือพระองค์ทรงเป็นมนุษย์คนหนึ่ง นะเป็นสิ่งที่ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยธรรม นะที่พวกเราถือเป็นแบบอย่างในการ ประพฤติตาม นะกว่าพวกเราจะได้เจอ คุณค่าของธรรมะกว่าจะได้เจอรสแห่งธรรมะนี่ เนาะชีวิตของพวกเราเนี่ยต้องเจอกับ การกระทบกระเทียบ นะทุกคนต้องเคยเจอ นะ การดูถูกการถูกเข้าใจผิด นะความโดดเดี่ยว ความเหนื่อยล้าความสับสน ชีวิตของพวกเราเนี่ยต้องฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆมากว่าจะได้เจอกับพระสัทธรรม นะชีวิตที่ต้องดำเนินไป นะ การแข่งขันการต่อสู้ ความเหน็ดเหนื่อย ความสับสนความมืดมน ความเข้าใจผิดการถูกเข้าใจผิดการถูกกระทบกระเทียบ นะการถูกสอดเสียดการถูกดูหมิ่น เขาเรียกว่าโลกธรรม นะ แต่สิ่งที่จะทำให้เรากลับขึ้นมา เดินอยู่ในทางได้ คือใจของเราเอง นะใจที่แข็งแกร่ง นะใจที่ฮึดสู้ใจที่อดทนฝ่าฟันต่อสู้ มันจะเริ่มเติบโตขึ้น นะจากความเป็นเด็กที่เคยได้รับความเอาใจใส่การดูแลมันคุ้นชิน มันยึดถือเอาตามสัญญาอารมณ์ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องได้รับ การดูแลเหมือนตอนที่เราเป็นเด็ก นะบางทีเราพูดกับคนอื่นอาจจะเข้าใจว่าพูดได้เหมือนเราพูดกับพ่อกับแม่ แต่พอเติบโตขึ้นมันไม่ใช่ เราไม่สามารถพูดกับพ่อกับแม่ได้เหมือนกับคนอื่น นะไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่จะคอยโอบอุ้มเราตลอดเวลาไม่ใช่ว่าคนอื่น จะคอยโอบอุ้มเราตลอดเวลา นะ แสดงว่าเวลาที่เราทุกข์เวลาที่เราประสบพบเจอกับเรื่องที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจนั้น เรากำลังก้าวเข้าสู่ การเติบโต นะเรากำลังเติบโตขึ้น จากจิตใจที่คุ้นชินกับการได้รับการดูแลจาก วัยเด็ก คุ้นชิน นะแต่พอเวลาเราออกมาต่อสู้โลกของความเป็นจริงเราจะเห็นว่าทุกคนต่างดิ้นรนต่อสู้แข่งขันเอาตัวรอดแย่งชิง ใช่ไหม ตามกำลังสติปัญญาของคน นะที่เขาจะทำได้ เราก็จะเห็นความจริง นะคนที่สามารถอดทนเรียนรู้ในการเผชิญความจริงได้เร็วเท่าไหร่คนนั้นก็จะยิ่งเติบโตได้รวดเร็วเท่านั้น นะไม่จมอยู่กับอารมณ์ความน้อยใจอารมณ์ความน้อยใจทำให้มองโลก บิดเบี้ยวไป ตามอารมณ์ แล้วแต่เราอยากจะมองโลกแบบไหนอารมณ์ความน้อยใจทำให้คนป่วย นะ อาการป่วยเนี่ยเกิดขึ้นจากความน้อยใจ นะเกิดขึ้นจากความหลง เห็นไหม โลกหลงตัวเอง นะโลกน้อยใจ นะโลกโลภ โลกอาฆาตพยาบาทผูกโกรธโลกหลงโลกเข้าใจผิดโลกเข้าใจผิด นะ ถ้าเรามองดูดีๆเราจะเห็นว่า เราหาทางออกจาก ความทุกข์นี้ไม่เจอ จนกว่าเราจะได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมจนกว่าเราจะรู้จักธรรมะ นะคือมันหาทางออกจากทุกข์ไม่เจอจริงๆนะ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า มาตัดโอวาทคำสั่งสอนถ้าท่านไม่บอกทาง เนาะถ้าท่านไม่ชี้ทางถ้าท่านไม่บอกทาง ถ้าท่านไม่พูดเลยเนี่ย มันสุดวิสัยแล้วที่พวกเราจะรู้ทางได้ เราจะเข้าใจตามสัญญาอารมณ์ตามภูมิความรู้ของปุถุชน การเอาตัวรอดแบบปุถุชนเราก็จะเห็นเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของพวกเรา นะ การเอาตัวรอด ที่ผ่านมา แบบปุถุชน นะเราไม่เคยเห็นอกเห็นใจบิดามารดาเลยเห็นไหม เวลาที่เราเข้าสู่ลู่วิ่งการแข่งขันนั้นเราไม่เคยเห็นอกเห็นใจใครเลยเราต้องรอดเราต้องดิ้นรนเราต้องต่อสู้ แต่คนที่มีจิตสำนึกจะรู้สึก กระเทือนอยู่ภายในจิตใจ จนเราเริ่มเหนื่อย จนเราเริ่มหมดแรง แต่ในขณะที่เรายังเมาอยู่ในวัยเราจะไม่สนใจอะไรหรอก เมาในวัย เมาในจนกว่าเราจะประสบกับ พยาธินะพยาธิ หรือว่าโรคภัยนะความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความแก่ชรา มองเห็นตัวเองในกระจกนะมันเริ่มแก่ชรามองเห็นคนอื่นแก่ชราแล้วดึงย้อนกลับเข้ามาสอนใจตัวเอง เห็นว่าโลกนี้ไม่เที่ยงแท้ การเปลี่ยนแปลงของโลก นะเห็นว่าอารมณ์เห็นว่าความคิดเห็นว่าใจเรานี่ถูกครอบงำอยู่ด้วยทิฏฐิมานะอัตตาความสำคัญตัว ไม่มีคนชมก็ชมตัวเอง เป็นสิ่งที่ขังเราไว้อยู่ภายในจิตใจ นะ พอเรามาเห็นโทษโอ้บางทีเราก็เข้าใจผิดนี่หว่า บางทีเราก็เข้าใจคนอื่นผิดไปบางทีเราก็เห็นผิดนี่ นะ ส่วนใหญ่นี่มันจะมีความลำเอียงเข้าข้างตัวเองอยู่ตลอดจนเข้าใจว่าโลกทั้งโลกจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงโลกมันหมุนไปตามความจริงของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน นะสรรพสัตว์ล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมของแต่ละคน สมบัติของคนจึงแตกต่างกัน นะ คนก็วนเวียนวกวนอยู่ในโลกธรรมสุขบ้างทุกข์บ้าง นะมีนินทามีสรรเสริญ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเถอะว่า คนก็วนเวียนอยู่ นะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์เรียกว่าปุถุชน อารมณ์ดีก็ทำดีอารมณ์ไม่ดีก็ทำไม่ดี นะ แต่คนที่มีจิตสำนึก ขึ้นมาแล้วท่านเรียกว่ามนุษย์ นะมณะกับสยะมนุษย์ผู้มีใจสูง คือเริ่มสูงขึ้นกว่าคนแล้ว นะมนุษย์ก็เลยมองเห็น โลกที่จมอยู่ในการเบียดเบียน มนุษย์นี่เริ่มมองเห็น จะให้ตัวเองไปเบียดเบียนเหมือนคนอื่นเนี่ยมันรู้สึก ขัดอยู่ในจิตใจ เราจะไปเอาเปรียบเขาเราจะไปเบียดเบียนเขาเนี่ยมันรู้สึก นะ พอมันเริ่มมองเห็นจิตใจโดยเฉพาะจิตใจของบิดามารดา นะจิตใจของคนอื่นเริ่มมองเห็น นะ ความตระหนักระลึก รู้สึกตัวเห็นคุณค่าของสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิต ตัวเอง นะความรับผิดชอบก็เกิดขึ้น นะความอดทนความรับผิดชอบเกิดขึ้น เพราะใจนั้นเริ่มมีความเสียสละอยู่ในนั้น นะ ใจที่มีความเสียสละจึงจะมองเห็นออกคือจะมีกำลังสติปัญญา จุดต่างของคนที่สติปัญญาเนี่ยมันจะกว้างหรือแคบคนจะมีสติปัญญามากหรือมีสติปัญญาน้อยนั้นขึ้นอยู่กับมุมมอง นะ คนที่มีความเสียสละกับคนที่มีความเห็นแก่ตัว มีแค่นี้ นะ ท่านจึงสอนเรื่องทานให้กับพวกเรา นะถ้าพวกเรารู้จักทานนะ ทาน คือความเสียสละ นะ ทานที่นี้คือความเสียสละใจที่รู้จักทานนั้นจะสามารถมองเห็นเรื่องราวที่กว้างออก นะจะมีมุมมองที่กว้างออกแต่คนที่มีความเห็นแก่ตัวใจจะคับแคบมาก มองเห็นแต่เรื่องของตัวเอง นะมองเห็นแต่ความทุกข์ของตัวเองดิ้นรนหาตัวเอง สุดท้ายก็ฝังตัวเองจมอยู่กับความมืดนั้น นะจุดนี้คือจุดที่แตกต่างกันระหว่างวิถีของการเจริญเติบโตของคน ท่านถึงสอนเรื่องทาน นะ ทานจะเกื้อกูลให้เรานี้มองออกได้กว้างขึ้น สามารถเรียนรู้ในมุมที่กว้างออกไปได้ นะความเห็นแก่ตัวจะทำให้เรามองได้แคบคับแคบมาก นะนี่คือความต่าง ของสติปัญญาของคน นะคนที่มีสติปัญญาดีกับคนที่มีสติปัญญาคับแคบ แตกต่างกันคือความเสียสละและความเห็นแก่ตัว นะ เมื่อเราเรียนรู้ในทาน นะความรับผิดชอบก็จะเกื้อกูลเรา การเรียนรู้ในศีลจะเกิดขึ้นในมนุษย์ มนุษย์ทั้งหลายจะมีความรับผิดชอบต่อกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม พอเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระเจ้า นะถ้าเรียกว่าตั้งอยู่ในกุศลกรรมบททั้ง10ใจก็ เห็นตาม นะความฉลาดของบางคนนี้ไม่ต้องอธิบาย รักษากายวาจาใจตนให้เป็นปกติไม่ให้เบียดเบียนตนเองให้เป็นทุกข์ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นให้เป็นทุกข์ เข้าใจ นะแต่บางคนไม่เข้าใจต้องอธิบายเพิ่ม นะรักษากายเป็นยังไง นะการไม่ประทุษร้ายผู้อื่นไม่ประหัตประหารชีวิตคนอื่น ไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้เรียกว่าขโมย ทางกายกรรม นะ ทางวจีกรรมทางคำพูดเป็นยังไง พูดให้ผู้อื่นเดือดร้อนกระทบกระเทียบสอดเสียดดูหมิ่นโกหก นะ พูดให้คนทะเลาะกัน นะพูดให้เกิดความเสียหายนะทางวาจา โกหก พูดยกตนเหยียบย่ำคนนั้นนะ พูดหลอกลวง นะคำพูดหลอกลวงคำพูดโกหก นะทางวาจาทางใจเป็นยังไง ใจเราเนี่ยมันจะมี ความตั้งเขาอยู่มันจะมีอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเนี่ยถ้าเรารู้ทันอารมณ์ตัวเนี้ย เวลาที่มันพอใจ มันก็จะอยากได้สิ่งนั้นบางทีไปอยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของของตน นะ ความอยากได้ที่ไม่เป็นธรรมก็จะปรากฏขึ้นในใจ นะหาวิธีดิ้นรนมาเพื่อแสวงหาเพื่อให้มันได้ดังใจ นะกลายเป็นวางแผนได้ เพื่อสนองความโลภ ที่ไม่เป็นธรรม นะความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธอาฆาตเครียดแค้นผูกนะ ความหลงความเข้าใจผิดความเห็นผิดจากทำนองของธรรม นะพระพุทธเจ้าตัดอย่างหนึ่งเห็นอีกอย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์พูดอย่างหนึ่งเราเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยนะคือเห็นผิดจากทำนองของธรรมคือ ตรรกะวิบัติคือเห็นคาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงหรือเรียกว่าวิปลาส เห็นคาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไม่เห็นตามเหตุตามปัจจัย นะไม่เห็นตามเหตุตามปัจจัยตามความเป็นจริงแต่เห็นตามใจที่ตัวเองอยากจะเห็น เห็นไหม นะกระจก เวลาที่เรามองกระจกเราสามารถมองตัวเองตามความเป็นจริงได้ไหม หรือเรามองตัวเองตามที่ใจเราอยากเห็นอยากเป็น ถ้าเราสังเกตมันจะมีตัวบงการแอบอยู่ในใจถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นตัวนี้ นะ โอกาสยากมากเลยที่จะหันกลับมาจับผิดจับโทษจับผิดตัวเอง นะหันกลับมาเห็นโทษและจับผิดตัวเองเห็นความผิดพลาดตัวเองบางทีเราเคยพูดผิดบางทีเราเคยเข้าใจผิดบางทีเราเคยเห็นผิด นะ แต่บัณฑิตผู้ฝึกตนนั้นจึงหันกลับมาเฝ้าสังเกตดู ใจที่เคยเข้าไปพัวพันในเรื่องราวต่างๆในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาได้บัญชาการได้มันก็กลับมาเห็นโทษเห็นโทษของความเห็นตัวเอง นะ เคยได้ยินใช่ไหมสังขิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา ว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์ เมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปพัวพันคล้องอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้นั่นแหละมันจะเป็นทุกข์ นะเมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปคล้องอยู่กับคนอื่น นะจะเป็นลูกจะเป็นคนรักจะเป็นสามีจะเป็นภรรยาบุคคลอื่น เพื่อนบ้านป้าข้างบ้านใครก็ตามที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้ใจเราจะกังวลเป็นทุกข์ นะว่าเขาจะพูดอย่างนั้นว่าเขาจะ นินทาอย่างนี้ทำไมเขาไม่เป็นอย่างนั้นเราจะกังวล นะเมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปพัวพันคล้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้มันจะกังวลนั่นแหละถ้าเรียกว่าเป็นทุกข์ นะ เราจะทุกข์อยู่กับ เรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเราก็จะกวนมันขึ้นมานะเรื่องราวต่างๆในอดีตที่มันผ่านไปแล้วก็มาทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ถ้าเรียกว่าทุกข์อยู่ในสัญญาอารมณ์หลงอยู่ในสัญญาอารมณ์ นะทุกข์อยู่บางทียังไม่มีเรื่องมันก็กลัวไปเอง คิดไปเองสร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมาเองที่เรียกว่าสังขารปรุงแต่งคิดไปเอง ทุกข์ไปตามสัญญา เรื่องราวในอดีตทุกข์ไปตามสังขารการปรุงแต่งของความคิดคือคิดไปเอง นะทุกข์เพราะ วิญญาณขันธ์คือความ รู้ที่ถูกครอบอยู่ด้วยความหลงจนบางทีอาจจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะความรู้ ทำให้แบก ทำให้หนัก นะ มองผ่านสัญญามองผ่านความพอใจไม่พอใจทุกข์ไปตามอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจตามสัญญาอารมณ์ตามความคิดการปรุงแต่ง เพราะหลง เพราะความหลงปกคลุมอยู่ นะเราถึงมาเรียนรู้สึกตัว เรียนรู้ความรู้สึกตัว ที่เรียกว่ากายคตาสติ นะหรือเรียกว่ามหาสติปัฏฐาน นะความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมายอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้จริง คนที่ไปเห็นลึกขนาดนั้นน่ะ มันจะเป็นอิสระมาก แม้แต่ร่างกายของเราเราจะไปเห็น เราก็ไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้จริงเลย โอ้โห ความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ที่กระเทือนโลกธาตุ นะคือเห็นว่าร่างกายของเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้จริง นะเป็นความรู้ที่กระเทือนโลกธาตุเลยพบเข้ามาอยู่ภายใน นะแล้วมันจะปลดเรื่องราวต่างๆที่มันเคยอาลัยอาวรณ์ในโลกนี้ออกมันจะเบาออกความทุกข์ที่เคยมีก็จะค่อยๆเบาบางลง นะ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา นะความลังเลสงสัยในทางนี้หายไปทันทีเพราะทางนี้มันจะปรากฏเฉพาะภายในใจตัวเอง ภายนอกสุดวิสัยที่เราจะไปควบคุมบังคับบัญชาการแต่ภายในที่เราเห็นกับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นความพอใจไม่พอใจความบีบคั้นความเล่าร้อนความโลภความโกรธความหลงมันเกิดขึ้นตรงนี้ สมบัติของคนหมุนไปแตกต่างกัน แต่ว่าตอนนี้มันโฟกัสมาที่ตรงนี้ นะคือไม่ลูบคลำในศีลหมายความว่ายังไง หมายความมันกลับเข้ามารักษาต้นเหตุแห่งทุกข์เลย คือรักษาใจ นะ ศีลพัตตปามาสใช่ไหม วิจิกิจฉาคือหายสงสัยในคำสอนของผู้เจ้า ถ้าไม่ได้ชี้ไปบนท้องฟ้าไม่ได้ชี้ไปบ้านเมืองนู้นไม่ได้ชี้ไปตรงนั้นตรงนี้ ท่านชี้เข้ามาตรงนี้ ต้นเหตุแห่งทุกข์คือใจตนสมบัติที่ไม่ได้ขจัดขัดเกลาความหลง นะศีลพัตตปามาสรักษาไม่ได้ไปรักษาที่ไหนเป็นรั้วขอบเขตป้องกันไม่ให้เราตกลงไปสู่โลกที่ชั่ว โอ้โหทำไมคำสอนของผู้เจ้าท่านวิจิตรพิสดารขนาดนี้มหัศจรรย์จริงแท้ เหมือนคนที่หลับไหลมานานเพิ่งรู้สึกตัวตื่นขึ้นโอ้ตายแล้ว ท่านบอกเราหมดแล้วนี่ เหลือแต่เราเดินทางไปด้วยความไม่ประมาท ด้วยตัวเอง โอ้โหท่านตัดแม่นยำหน้าที่เราคือเดินตามคำสั่งสอนด้วยความไม่ประมาท อย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านให้เดินไปด้วยความไม่ประมาท ประตูได้ถูกเปิดแล้ว ประตูแห่งสัจธรรมประตูแห่งมรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานได้ถูกเปิดแล้ว นะ นิพพานคือความ ดับสนิทแห่งเพลิงทุกข์ ความทุกข์นั้นจะขาดออกจากใจไปเลยคือหมดทุกข์ไปเลยพ้นทุกข์พ้นโศกไปเลย นะประตูแห่งมรรคผลนิพพานได้ถูกเปิดออกแล้ว นะเหลือแต่เรา จะก้าวเดินออกไป ในทางแห่งมรรคผลนิพพานเรียนรู้ นะตามความเป็นจริง เพื่อความพ้นจากทุกข์ เห็นไหม หนทางนี้เธอต้องเดินด้วยตัวของเธอเอง นะไม่มีใครเดินให้กันได้นะ พระพุทธเจ้าได้แค่บอกทางชี้ทาง นะครูบาอาจารย์ก็ได้แต่บอกได้แต่ชี้ได้แต่แนะนำ หนทางนี้เป็นหนทางที่เธอต้องเดินด้วยตัวของเธอเอง หนทางนี้ไม่ได้สะดวกสบาย หนทางนี้ไปแล้วเธออาจตายได้ เราจะตายด้วยความจนตอกหรือ เราจะตายในทางเดินแห่งมรรค เลือกเอา นะ ไม่ใช่ทางเลือก การปฏิบัติธรรมแต่เป็นทางเดียวที่เราจะพ้นจากสังสารวัฏนี้ไปได้ ทางที่เราจะพ้นจาก คราบเลือดคราบน้ำตา ทางที่เราจะพ้นจากทุกข์จากโศกจากภัยนี้ไปได้ นะคือมหาสติปัฏฐานสี่นี่เอง เนาะขอให้พวกเราตั้งใจเนาะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราขอให้ไม่ประมาทในการเดินทางทำทุกๆวันให้เกิดประโยชน์คุณค่าในการเดินตามพระพุทธเจ้า ขออนุโมทนาบุญเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมินชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตวัตวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลัง